สวัสดีครับ ผมชื่อปุรชัยจงสมชัยนะครับ ก็ ตอนนี้เรียนอยู่ระดับชั้นปริญญาโทนะครับ อยู่ที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ก็ มีความรู้สึกยินดีมากนะครับที่ที่ที่ได้มาช่วย เอ่อ เหลือช่วยช่วยช่วยเหลือเอ่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ขณะที่น้ำท่วมนะครับก็มาแจกคงแจกของอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาช่วยฟื้นฟูนะครับ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ทั้งทั้งของผมแล้วก็ทั้งของรุ่นน้องด้วยที่ที่ได้มาทำงานแบบนี้นะครับ ก็ ปกติเราเรียนอยู่แต่ในห้องเรียนนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เจอหน้างานจริง ๆ แบบนี้ พอมีโอกาสได้ทำอย่างนี้ก็ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เป็นการพัฒนาตนเอง ในการทำงานต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับมี ยินดีมากครับยินดียินดีที่ได้มาช่วยมากขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอยครับ เรียนอยู่วิศวะแมคคาปีสองครับ ก็มาทำงานวันนี้ครับ ก็รู้สึก ดีใจครับ ได้ฝึกประสบการณ์ครับ แต่ที่สำคัญครับ คือเราได้ช่วยเหลือครับ น้องๆครับที่ประสบอุทกภัยด้วยกันครับ เวลาเราลำบากครับ เราก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
เออพี่ว่างานแบบนี้มันก็หาทำได้ยากนะครับน้องๆน้องๆคิดว่าจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้แบบไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบในเชิงสาขาวิศวกรรม ซึ่งพี่ก็เรียนอยู่ ก็พี่ก็อยากให้น้องๆมาทำงานกันเต็มที่
จากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามาน นไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ทุกข์อ๋อฉันก็เป็นเหมือนเธอเธอได้ยินไหมอยากขอให้เธอลองโยนร่มที่เธอเอาไว้นั้น โยนมันออกไป
ครับที่มีคนมาพัฒนาโรงเรียนให้ครับ
ที่ดูด้วย ดีใจครับ
วันนี้พี่ๆเขามาทำอะไรกันบ้างครับ
เพราะว่า มาทาสีให้โรงเรียน
สวยไหมครับ
สวยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบ
อยากให้มาอีกไหมครับ
อยากให้มาอีก
ยิ้มหน่อยครับ <laughs> หัวเราะ
สุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจ ตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง